ค่ะค่ะนี่ค่ะวันนี้นะคะ วันที่สิบหกนะคะ เดือน พฤษภาคมค่ะสองห้าหกเจ็ด เออหกแปดขอโทษค่ะ นี่ค่ะมะม่วงบ้านสวนตอนนี้ก็แก่จัดแล้วค่ะ ปีนี้มะม่วงเราไม่ค่อย เอ่อ ได้จำหน่ายเพราะว่าเราไม่ได้กลับกรุงเทพเลยค่ะ ก็เลย ตอนนี้กำลังจะเก็บแล้วค่ะ เพื่อที่จะทำ มะม่วงกวนค่ะ ไหมคะดกมาก กำลังเหลืองแล้วเหลืองแบบ เราจะเก็บแล้วค่ะ จะไม่ให้เขาเน่า แล้วก็จะใส่ลังค่ะ นี่ค่ะ เก็บ นี่ค่ะ เยอะมาก แล้วก็ จะเอาไปทำมะม่วงกวนค่ะ เก็บไว้รับประทานได้เยอะ เดี๋ยวปีหน้าเราจะทำมะม่วงดองค่ะ นี่ค่ะเหลืองหมดแล้วค่ะ อันนี้เก็บแล้วค่ะ ใส่ลังเรียบร้อยนี่ค่ะ นี่ค่ะ บ้านสวนอุดมสมบูรณ์จริงๆดู แก่มากแตกด้วยค่ะ เยอะค่ะ แก้วขมิ้นของเราสวย แล้วก็ ดูสิคะกล้วยสุกคาเครือเลย ไม่ได้มาดูเลยค่ะ เพราะว่า งานเยอะยุ่งมากเลยมัวแต่ทำฝั่งนู้นฝั่งนี้ก็ไม่ได้มาดู เนี่ยค่ะ โอเค ขอตัวเก็บก่อนนะคะ นี่ค่ะ สุกเยอะมากเลย โอเค ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวให้ชมต่อเนื่องขอบคุณค่ะ ลานี่ค่ะ คุณสามีช่วยอ่ะ คุณสามียกขึ้น take up and show ค่ะ เราเก็บได้เยอะแล้ว นั่นแหละ เก็บเกือบหมดต้นแล้วค่ะ นี่หันมาเลย
อันเลยดู
ดูดู
มะม่วง
ว้าว
สองห้าหกแปด
<laughs> สอง
เยอะมาก
สองห้าหกแปดปี ปีสองห้าหกแปด
ปีใช่
อ่าฮะเยอะมากนี่ค่ะ เยอะจริง
ปีนี้มีเยอะมาก
ๆ เยอะมากเราจะทำอะไรนะคะ ทำมะม่วงกวน
มะม่วงกวน
พูดสิมะม่วงกวน
กวน
ใช่เราจะเอาไปทำมะม่วงกวนค่ะ นี่ค่ะ
มีเยอะ
เยอะมากนี่ค่ะ
ดู
เก็บแล้วนี่เต็มเลยนี่ค่ะ เต็มลังเลย เดี๋ยวจะเอาไปให้คุณนายเกรซช่วย เธอจะช่วยเราเอ่อ ทำอย่างสะอาดแล้วก็ดียอดเยี่ยมเดี๋ยวกำลังจะ เก็บบ่มสักนิดนึงก่อนค่ะ ถ้าเราไม่บ่มเนี่ย แมลงกินหมดเห็นไหมคะนี่ค่ะ ของเราธรรมชาติ เห็นไหมคะ แตกหมดเลยค่ะนี่ หนอนเจาะหมดเลย เนี่ยค่ะ เพราะเรา เป็นออร์แกนิกเนาะโอเค เดี๋ยวพาไปดูต้นอื่น ต้นนี้เก็บหมดแล้วค่ะเหลือเหลือแค่ตรงนี้ ตรงนี้ค่ะยังไม่ได้เก็บนี่ค่ะ ดูแล้วถ้าจะเก็บน่าจะเก็บหมดเลยละมั้งนี่ค่ะ เพราะว่ามันเหลืองหมดแล้ว สวยมากเลยเนาะ darling เนาะ
ครับ
สวย beautiful มะม่วง
มะม่วงสวยมาก
What what your language?
Les mangues sont magnifiques cette année. Et il y en a beaucoup, beaucoup, beaucoup.
อือหือ
Yo, yo, yo.
เยอะมาก Beaucoup beaucoup
Beaucoup.
ที่นี่ใหญ่มากไปดูสิ Darling, go and show your friend. ที่นี่อันนี้อันนี้เขาเรียกแก้วขมิ้น อันนี้มะม่วงแก้วขมิ้น
Okay, come in.
ส่วนอันนี้มะม่วง เขียวเสวย
Ah, fini.
เขียวพูดสิเขียว
เขียว
เขียวเสวยน่ะแมลงมาแล้วเห็นไหม
ดูแมลง
นู่น darling ที่นู่น ใช่ค่ะ
เล็กๆ
เดี๋ยวเราต้องเก็บเหมือนกันแล้วเนี่ย เก็บไปบ่มเหมือนกัน เพราะว่าแมลงมาแล้ว ไม่ได้เลยแมลงมันมาแล้วเนี่ยค่ะ
ดูแมลง
มันเจาะแล้ว You late, you cannot eat. นู่นไง Take เลย darling, take take for eat. นั่นแหละ take
ดูแมลง
take นั่นแหละ นี่ด้วยตัวนี้ลูกนี้ด้วยค่ะ
Allez.
ใช่ใช่ใช่ take เลย เก็บเลยเดี๋ยวเราเอาไปทาน อีกสองวันสามวันเราก็ได้สุก เดี๋ยวเรา เฮ้ยฝรั่งตลก เดี๋ยวเราเก็บทั้งหมดเลย ดู อุ้ย this one พลอแพรมแล้วนี่ We take everything and put in the box. ใส่ลังไว้ มันจะสุก โอเค ประมาณนี้แหละค่ะ เราต้องเก็บมะม่วงเราก่อนแล้ว โอเค อันนี้เป็นผลแรกของต้นนะคะ สุดยอดสวยมากเลย ปลูกเอง อันนี้เพาะเองค่ะ เพาะจากเมล็ดเลย โอเค ขอบคุณค่ะ คุณมนามู bye bye สวัสดีครับ enjoy enjoy นะคะ อู้ ตรงนู้นสองลูกยังไม่ได้เก็บ โอเค bye bye จุ๊บจุ๊บ
Bye.
ขอบคุณนะคะที่ติดตามชมค่ะ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์นะคะ บ้านสวนทรงรักค่ะ ขอบพระคุณมาก ๆ ค่ะ พระเจ้าอวยพรทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ